แล้วกระดิ่งสั่นแล้วครับ สวัสดีครับผม เราอยู่อีสานครับ มื้อนี้ก็พามาหาอยู่หากินครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม ค่ำๆก่อนตะเว็นตกดินครับผม หลังเลิกงานครับ มื้อนี้ว่าสิมา อั่น ตกหน้าดินครับผม เอาเบ็ดมาสองคันครับผม เหยื่อก็เป็นขนมปังครับหมักกับห้ำครับผม พอตามมาถึงครับผมเนาะมาลุ้นนำกันครับผม ว่าจะได้โตบ่ครับ นี่ครับผม ตะกร้อเราครับ ตะกร้อเฮ็ดเองครับผมเนาะ ใหญ่จักหน่อยครับผม นี่ครับผม ปั้นก้อนใหญ่ๆเลยครับ เม็ดโฟมกับเบ็ดอันตัวหนึ่งนี่ปล่อยอิสระเลยครับ แล้วก็อีก อีกสองอันหนึ่งเอาเอาเหน็บไว้ในเหยื่อครับผม ก็ ติดกระดิ่งไว้ปลายคันครับผม ลงไปแล้วคันหนึ่งครับผม เดี๋ยวรอครับ เดี๋ยวลงอีกคันหนึ่งครับผม ถ้าฟังเสียงกระดิ่งนำกันครับ เรียบร้อยครับผม ลงเบ็ดไปสองคันแล้วครับ บัดนี้ก็ รอฟังเสียงกระดิ่งอย่างเดียวครับผม มาลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าสิได้โตบ่ครับผม สั่นแล้วครับสั่นแล้ว กระดิ่งสั่นแล้วครับ อยู่ครับผมอยู่ครับ ดาบครับผมดาบ นี่ครับ ดาบไงครับผม มาแล้วครับผม ตะกร้อเฮ็ดเองครับผมเนาะถือหลังแรกที่ลงครับผม นี่ครับ ใหญ่เติบครับผมบุรูจากโลกครับผมเนาะ แต่ก็ใหญ่เติบครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับผม เดี๋ยวครับผมเนาะ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ดาบใหญ่ครับ เอาเลยครับนี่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 หลังนี้ครับ อยู่ครับผม สาโหดครับค่า ค่าแต่สี่ ค่าแต่สี่เบิ่ง วัดซ่าครับวัดซ่า เอาไหมครับเอาไหม เวลาผม บ่รู้นกหยังครับผมตัวใหญ่ครับครับ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกบ่าวยุทธนะครับผมว่ามันชื่อว่าจั่งใดครับ แม่นนกเจ้าบ่ครับผมนกเจ้าเนาะ <laughs> ได้เวลาแล้วครับ สมควรแก่เวลาแล้วครับผมเนาะ สองทุ่มแล้วครับผม ก็จะ เข้าบ้านนะครับ นี่ครับผลงานของเราครับผม ตัวเดียวครับมื้อนี้พอแล้วแลงครับ ตัวเดียวครับผม นี่ครับเนาะ นี่ครับผม ตัวเดียวก็ใหญ่เติบครับผม ใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ครับ นี่เนาะครับเนาะเทียบกับเทียบกับมือครับผม ใหญ่เติบครับผมแล้วแลงครับ ไปครับวันนี้ที่ได้เข้าบ้านแล้วครับ ครับผมเก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้วครับ ครับผม เก็บอุปกรณ์กลับบ้านนะครับ นี่นะให้มึงเชิญนึงครับผมผลงานเนาะ ปลาดาบครับ ตัวนี้เติบอยู่ครับ ครับผม บ่รู้เฮ็ดเมนูหยังครับเดี๋ยวไป กลับบ้านห้องห้องก่อนครับ ผมก็คือเก่าครับผมนี่ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับ พบกันใหม่ กับบ่าวยุทธลูกอีสานคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ